ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าในตลาดสมาร์ทโฟนที่แข่งขันกันดุเดือดโดยเฉพาะในตลาดใหญ่ๆมากๆอย่างประเทศจีนนี่นะครับสถานการณ์จริงๆมันจะเป็นยังไงล่าสุดนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับโทรศัพท์แบรนด์หนึ่งออกไปนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มาเยอะแยะเลยนะครับบอกว่า Huawei เนี่ยก็จะเป็นที่หนึ่งในจีนเลยครับแต่ผมน่ะก็ดันมีรายงานกับการวิเคราะห์ข้อมูลที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยครับซึ่งเขาก็ชี้เห็นภาพของตลาดมือถือระดับ high-end หรือระดับเรือธงในข้อมูลยอดขายล่าสุดนี้นะครับโอ้โหบอกเลยครับว่า Apple เนี่ยเรียกได้ว่าครอง3อันดับแรกไปเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยทีเดียวทั้ง iPhone 17 17 Pro Max แล้วก็ 17 Pro เรียงกันมาเลยครับแต่ที่น่าสังเกตกว่านั้นเลยก็คืออันดับอื่นๆที่เหลือในชาร์ตน่ะส่วนใหญ่มันก็จะกลายเป็นโทรศัพท์ Android ราคาประหยัดจากจีนไปเลยครับเราอ่ะกลับไม่ค่อยเห็นรุ่น High-end หรือว่าเรือธงจากแบรนด์จีนอันดับต้นๆเลยปรากฏการณ์นี้เนี่ยเขาก็ตีความกันไปนะครับว่าแม้ว่า Apple อ่ะจะดูเหมือนอัปเกรดมือถือตัวเองทีละเล็กทีละน้อยก็ตามครับแต่ว่าส่วนแบ่งทางการตลาดของพวกเขาอ่ะก็ยังคงแข็งแกร่งมากๆมันก็เลยนำไปสู่ข้อสังเกตที่ว่าแหมงานนี้แบรนด์สมาร์ทโฟนจีนเองก็คงจะต้องเจอเข้ากับของแข็งแล้วล่ะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าพวกเขาก็เจอเข้ากับความท้าทายที่หนักหน่วงมากเลยในการที่จะแข่งขันในตลาดระดับ high-end ทีนี้ครับเราไปดูช่วงเวลาสำคัญที่สุดของผู้ประกอบการจีนกันบ้างครับนั่นก็คือเทศกาลช้อปปิ้ง 11/11 หรือวันคนโสด Singles' Day นั่นเองครับซึ่งปกติแล้วอ่ะเขาจะเริ่มแคมเปญกันยาวตั้งแต่เดือนตุลาคมเลยหรือเดือนกันยายนเลยครับอันนี้เนี่ยก็ถือเป็นสนามวัดกำลังของจริงแหละครับแม้ว่าแบรนด์จีนหลายค่ายก็จะพยายามเปิดตัวแคมเปญต่อสู้กันอย่างเต็มที่เลยก็ตามแต่ก็มีบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งครับเขาก็ได้ชี้เห็นผลลัพธ์เลยว่าซีรีส์ iPhone 17 เองมันก็ยังคงกวาด 3 อันดับแรกอยู่ดีครับและที่น่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นนะครับแม้แต่ iPhone 15 ที่แบบว่าเปิดตัวไปแล้วเมื่อ 2 ปีก่อนก็ยังสามารถนำกลับมาติด 10 อันดับแรกได้ผลลัพธ์ที่ออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้แผนการของแบรนด์จีนที่เคยประกาศไว้เสียงดังเลยนะครับว่าจะมาท้าทายหรือว่าโค่นล้ม Apple เนี่ยจะถูกมองว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลยครับข้อมูลนี้ไม่ได้มาลอยๆครับท่านผู้ชมบริษัทวิจัยอย่าง Counterpoint ก็ได้สนับสนุนข้อสังเกตนี้เหมือนกันเขาชี้นะครับว่าซีรีส์ iPhone 17 นั้นน่ะมียอดขายในจีนช่วง 10 วันแรกเพิ่มขึ้นถึง 14% เมื่อเทียบกับ iPhone 16 ของปีที่แล้วโดยเฉพาะรุ่น standard หรือว่ารุ่นธรรมดานี่แหละครับที่ทำยอดขายนำโด่งเลยและนอกจากนี้นะครับในช่วง 2 สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม Apple เองก็ยังครองอันดับหนึ่งด้วยส่วนแบ่งการตลาด 21% บนชาร์ตของยอดขายแบบไลฟ์สดของ 11/11 ในขณะที่ฝั่งจีน Xiaomi 17 Pro Max ครับก็ปรากฏตัวอยู่ในอันดับที่ 10 ครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นรุ่นเดียวของแบรนด์ระดับ high-end หรือว่าเรือธงที่ติดอยู่ในรายการนั้น ทีนี้ครับเราลองมาเจาะลึกที่กรณีของ Xiaomi กันบ้างครับท่านผู้ชม สถานการณ์ของ Xiaomi นี่มันน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะเมื่อมีการโปรโมทว่า Xiaomi 17 นี่นะครับจะมาแซงหน้า iPhone 17 แบบขาดลอยเลยนะครับ แต่ก็มีผู้สังเกตการรายหนึ่งครับเขาก็ดันไปตั้งข้อสังเกตที่มันน่าสนใจขึ้นมาครับ มีบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งครับเขาเล่าประสบการณ์เลยว่าเขาเอารถไปเข้าศูนย์บริการ แล้วก็บังเอิญนะครับว่ามันน่ะเป็นโชว์รูมของ 4S ของ Xiaomi พอดี และด้วยความที่เห็นว่ารถของเขาอ่ะมันกำลังฮิตเลยทีเดียว เขาก็เลยแวะเข้าไปดูซะหน่อยครับ ทันใดนั้นเองครับเขาก็ได้ไปเจอกับพนักงาน2คนกำลังไลฟ์สดโชว์รถของ Xiaomi YU7 อยู่เลย แต่ที่พีคกว่านั้นเลยนะครับท่านผู้ชม พนักงานนั้นกลับกำลังใช้ iPhone ไลฟ์สดครับบล็อกเกอร์ท่านนี้เนี่ยก็เลยอดไม่ได้ที่จะถามไปนะครับว่าอ้าวไหนพวกคุณว่ามือถือของพวกคุณมันแซงหน้า Apple ไปหมดแล้วไง แล้วทำไมถึงยังใช้ Apple ไลฟ์สดกันอยู่ล่ะ พนักงานก็ตอบกลับมาแบบหน้าตาเฉยเลยครับบอกว่าอ๋อถ้าเรื่องไลฟ์สดนะมือถือ Apple อ่ะมันยังดีกว่า เหตุการณ์นี้ครับมันก็เลยก่อให้เกิดคำถามในหมู่ผู้บริโภคขึ้นมาเลยครับว่าเอ๊ะแล้วไอ้ความสอดคล้องระหว่างคำกล่าวอ้างทางการตลาดกับประสิทธิภาพในการใช้งานจริงในบางแง่มุมเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันแน่นะ ซึ่งถ้าเราครับไปดูข้อมูลยอดเปิดใช้งานณวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับก็จะมีรายงานว่าซีรีส์ iPhone 17 ในจีนนั้นทะลุไปแล้วถึง 8.25 ล้านเครื่องครับท่านผู้ชม และนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์กันนะครับว่ามันจะนำไปอีก 10 ล้านเครื่องภายในกลางเดือนนี้ ซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนถึงการเริ่มต้นที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้มีแค่การตลาดหรอกครับ เรามาดูประเด็นในเรื่องของคุณภาพและการออกแบบกันบ้างนะครับ มีชาวเน็ตบางส่วนนะครับเขาก็ชี้ประเด็นในเรื่องของการก๊อปปี้ครับ โดยเฉพาะการตั้งชื่อรุ่น 17 ให้มันตรงกับ Apple นี่แหละครับ มีบล็อกเกอร์สายเทคนิคท่านหนึ่งครับ เขาลงทุนทำโครงการชำแหละ takedown เครื่อง Xiaomi 17 Pro Max เพื่อดูไส้ในกันเลยทีเดียวครับ แล้วเขาก็ชี้ให้เห็นหลายประเด็น เริ่มจากเรื่องของการควบคุมคุณภาพหรือ QC ที่เขาบอกว่ามันยังคงต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับ เพราะว่าระหว่างที่ชำแหละเนี่ยนะครับ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย มันก็มีน็อตตัวหนึ่งหลุดออกมาเองซะอย่างนั้นแหละ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับเขาอ่ะก็ยังได้ชี้เห็นจุดเด่นหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เช่นที่ชาร์จเร็ว 100 วัตต์ หรือว่าจอรองด้านหลังที่เอาไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอิเล็กทรอนิกส์ได้ มันก็น่ารักดีนะ การชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ เขาก็ยังชมในเรื่องของกระจก Dragon Crystal Glass ครับที่พัฒนาขึ้นเองว่ามันแข็งแกร่งและทนทานมากๆ แต่จุดที่เขาตั้งข้อสังเกตเลยก็คือ ฝาหลังอ่ะมันดันเป็นพลาสติกนี่แหละครับ แล้วก็จอรองที่เอาไว้เล่นสนุกสนุกนะครับ มันก็ดันไม่ทนทานเท่ากับจอหลักข่วนทีเดียวก็เป็นรอยแล้ว แถมขนาดเซ็นเซอร์กล้องก็ ยังเล็กกว่าของ Apple อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวบล็อกเกอร์ท่านนี้นะครับเขาก็สรุปไว้เลยครับว่า แม้ว่าจะใช้วัสดุที่ดี มีนวัตกรรมที่น่าสนใจ แต่รายละเอียดด้าน QC นะครับก็ยังคงเป็นจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่อีกมากเลยทีเดียว แต่เรื่องราวมันก็ยังไม่จบเท่านั้นครับท่านผู้ชม ยังมีประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นครับ นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยและมิติทางการเมือง ในด้านของความปลอดภัยนี่ครับ มีรายงานที่น่ากังวลครับ อย่างกรณีที่สู้โจมณฑลเจียงซู่มีเด็กชายวัย3 ขวบเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมได้รับบาดเจ็บจากแผลไฟไหม้เพราะว่ามือถือที่เขาใช้ดูวิดีโอเนี่ยมันเกิดตุ้มขึ้นมาครับแล้วก็ไฟลุกไหม้ทั้งๆที่เรื่องยังไม่เคยซ่อมหรือว่าดัดแปลงเลยนะครับเนี่ยยังไม่รวมถึงรายงานที่มันเกี่ยวกับปัญหากับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์เขาอีกด้วยนะครับในมิติทางการเมืองเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านจีนอย่าง US ซานเขาก็ได้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าพคจนั้นเนี่ยได้พยายามที่จะปลุกกระแสชาตินิยมหรือที่เรียกกันว่า Little Pink นะครับเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาต่างๆ ซึ่งการซื้อมือถือที่ผลิตในประเทศมันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติไป แต่ในขณะเดียวกันครับ มันก็มีการตั้งข้อสงสัยมาตลอดนะครับว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันซอฟต์แวร์สอดแนมเพื่อติดตามพลเมืองประเด็นนี้นะครับมันยิ่งถูกจับตามองเมื่อมีรายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นได้มอบสมาร์ทโฟน Xiaomi นี่แหละครับให้เป็นของขวัญให้กับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ซึ่งก็นำไปสู่บทสนทนาเชิงติดตลกที่มีการถามไถ่กันในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ backdoor หรือว่าประตูหลังนะครับ ที่หลายคนนั้นก็สงสัยนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ของจีนกันบ้างครับ นั่นก็คือ Huawei Huawei นี่นะครับเขาถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของลัทธิชาตินิยมจีนเลยนะครับ แต่เขาก็กำลังเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเช่นกัน เรามาเริ่มกันที่การเปิดตัว Huawei Mate 70 Air บล็อกเกอร์ชาวจีนหลายคนเลยครับ พวกเขาก็ได้ออกมาวิจารณ์กันนะครับว่านี่นะมันน่าจะเป็นการแบบว่าจงใจทำให้คล้าย iPhone Air ของ Apple มาแบบตรงๆเลยครับ เอ๊ะทำไมเหรอ ข้อวิจารณ์หลักๆเลยก็คือ มันไม่สอดคล้องกับชื่อ Air เลยสักนิดครับ คือมันทั้งไม่บาง มันหนา 6 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ไม่เบา มันหนัก 206 กรัมครับ แถมยังใหญ่เกินไปอีกด้วย ขนาดหน้าจอมัน 7 นิ้วครับบล็อกเกอร์หลายคนนั้นถึงกับมองเลยครับว่ามันไม่เป็นมิตรต่อผู้ใช้งานทั่วไปเลยนะเนี่ย บางคนเนี่ยถึงกับตั้งคำถามแรงๆเลยครับว่านี่พวกคุณทีมนักออกแบบได้ลองใช้มือถือ Huawei กันบ้างหรือเปล่าเนี่ยเขาก็เลยบอกนะครับว่าถือไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยปวดเมื่อยแน่นอนครับ บ้างก็แซวนะครับว่าใช้โทรศัพท์เป็น iPad กันหรือไง แต่เสียงวิจารณ์มันก็ไม่ได้มีแค่รุ่นใหม่ครับผลิตภัณฑ์กลุ่มจอพับของ Huawei นี่นะครับที่มันดูเหมือนจะเจอกับปัญหาหนักเลยทีเดียว มีผู้ใช้งานรายหนึ่งนะครับที่เขาได้ออกมาแบ่งปันประสบการณ์เลยครับว่าเขาได้ซื้อมือถือพับ3ทบมาในราคา 21,000 หยวนหรือประมาณ 100,000 กว่าบาทไทยครับแต่ใช้ไปแค่ 6 เดือนเท่านั้นครับทั้งที่ไม่ได้ทำตกเลย จอก็เกิดรั่วแล้วก็มีฟองอากาศปุดขึ้นมา แล้วพอไปเช็คค่าซ่อมโอ้โห ค่าเปลี่ยนจอเนี่ยประมาณ 8,000 หยวนครับก็เกือบ 40,000 บาทเลยครับเขาก็เลยสรุปนะครับว่ามือถือจอพับของ Huawei เนี่ยมันบอบบางมากทั้งบานพับละเอียดอ่อนหน้าจอนิ่มเป็นรอยง่ายโดยเฉพาะตรงรอยพับที่นูนขึ้นมาแล้วก็รั่วได้ง่ายแถมยังไม่กันน้ำอีกด้วยยังไม่หมดครับมีรายงานจากร้านค้าแห่งหนึ่งครับเขาก็เล่าถึงกรณีลูกค้าที่ซื้อ Huawei Mate X5 จอพับไปแล้วแค่5ชั่วโมงครับ5ชั่วโมงหลังซื้อเท่านั้นแหละจอแตกตรงกลางเป๊ะเลยครับทั้งที่ลูกค้ายืนยันนะครับว่าไม่ทำอะไรตกหล่นเลยเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเคลียร์กันยังไงเลยทีเดียวเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาทำตกจริงหรือเปล่าหรือไม่ได้ทำตกแน่ๆและที่แน่ๆครับประกัน7วันเนี่ยเขาก็ไม่รองรับเรื่องจอแตกซะด้วยสิเอาละครับเรื่องของวัสดุก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องดูกันไปใช่ไหมครับแต่ผมว่ามันยังมีอีก2เรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับนั่นก็คือประสิทธิภาพและบริการหลังการขายครับทีนี้มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับมีเสียงสะท้อนจากผู้ใช้งานบางส่วนเขาก็รายงานอาการ lag หรือว่าอาการช้าอาการหน่วงครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นใหม่แกะกล่องอย่าง P80 ก็ตามแหมท่านผู้ชมครับถ้าเป็นมือถือที่ใช้มานานๆแล้วมันช้าเราก็พอจะเข้าใจได้ใช่ไหมครับว่าอ๋อ memory มันอาจจะเต็มหรือแบตเตอรี่มันอาจจะเสื่อมแต่นี่น่ะของใหม่แกะกล่องเลยมันก็เลยทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเป็นที่ตัวฮาร์ดแวร์หรือเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์ที่เขาครอบทับมาหรือที่เขาเรียกกันนะครับว่า optimization มันอาจจะยังทำการจัดการทรัพยากรเครื่องได้ไม่ดีพอหรือเปล่าโอ้โหถึงขนาดที่ว่ากันว่าขนาดพนักงานที่ศูนย์บริการเองนะครับตอนที่เขาทดลองเปิดกล้องดูหรือลองเปิดแอปยอดนิยมอย่าง TikTok ให้ดูก็ยังยอมรับเองเลยครับว่าอ๋อมันมีอาการช้าจริงๆกันเนี่ยเอาละครับเรื่องของประสิทธิภาพก็ว่าน่าคิดแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามาดูเรื่องของบริการหลังการขายเนี่ยอันนี้มันก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับมันมีเรื่องเล่าจากบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งครับที่เขาใช้คำค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับเขาบอกว่าการจัดการของศูนย์บริการนั้นน่ะมันก็ค่อนข้างจะ idiocracy สิ้นดีครับเรื่องของเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเขาซื้อมือถือจอพับเรื่องใหม่เอี่ยมเลยนะครับใช้ไปแค่20กว่าวันเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับยิ่งเป็นมือถือจอพับซึ่งเราก็รู้กันดีนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีจอพับเนี่ยมันยังถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆความซับซ้อนตรงบานพับหรือว่าตัวหน้าจอที่มันยืดหยุ่นได้เนี่ยมันก็ย่อมมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้ง่ายกว่ามือถือแข็งๆทั่วไปปรากฏว่า20วันครับมีเส้นดำปรากฏขึ้นมาพาดกลางจอเลยทีเดียวและพอเขาเอาไปที่ศูนย์บริการทางศูนย์ก็ตรวจสอบครับแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีรอยตกครับไม่มีรอยกระแทกถ้าเป็นเราอ่ะก็คงจะใจชื้นกันแล้วใช่ไหมครับโอ้คงได้รับประกันแน่นอนแหละนะไม่ได้ทำตกเดี๋ยวก็ได้ซ่อมแหละแต่เดี๋ยวก่อนครับกลายเป็นว่าในตอนแรกอ่ะทางศูนย์นะครับกลับปฏิเสธรับประกันไปเลยครับแหม เรื่องนี้มันก็มาจบตรงที่ว่าบล็อกเกอร์ท่านนี้ครับเขาต้องไปสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเองครับโดยการไปโพสต์วิดีโอเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ลงในโตอินนั่นเองครับนี่มันก็แสดงให้เห็นถึงพลังของโซเชียลมีเดียในยุคนี้เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าถ้าคุณอยากได้รับสิทธิ์ที่ควรจะได้เนี่ยคุณก็จะต้องเสียงดังก่อนจนกระทั่งเรื่องมันเริ่มดังขึ้นมาในโลกออนไลน์เท่านั้นนะครับทางศูนย์เนี่ยก็เพิ่งจะยอมซ่อมให้ฟรีมันก็เลยเกิดเป็นคำถามที่เขาฝากไว้นะครับว่าทำไมครับต้องให้มันยากเย็นขนาดนั้นด้วยแต่ผมว่านะครับถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่คิดว่าใครจะเอาเปรียบใครแล้วเราก็เรื่องนี้มันก็คงจะจบอย่างแฟร์ๆแล้วก็ win-win ทั้งสองฝ่ายนั่นนะครับและจากเรื่องประสิทธิภาพจากเรื่องการบริการเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับมันก็นำเราไปสู่ปรากฏการณ์ที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆในเชิงสังคมวิทยาเลยครับที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบางส่วนนั้นเข้าถึงกับบัญญัติคำศัพท์ขึ้นมาใหม่เลยครับว่าแบรนด์ศาสนามันคืออะไรเหรอครับมันคือคำที่เขาใช้อธิบายลักษณะของแบรนด์ที่ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ครับเอาจริงๆนะครับท่านผู้ชมปรากฏการณ์ที่คนรักแบรนด์มากๆจนออกมาปกป้องแบรนด์อย่างสุดตัวเนี่ยมันมีให้เห็นกันทั่วโลกกันแหละครับไม่ว่าจะค่ายผลไม้หรือค่ายรถยนต์ไฟฟ้าบางค่ายที่แฟนๆเขาเหนียวแน่นมากๆแต่ท่านผู้ชมครับในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาก็เรียกอาการนี้ครับว่า Brand Tribalism หรืออาการรวมกลุ่มเป็นเผ่าพันธุ์ของแบรนด์ครับคือเรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มใครมาว่ากลุ่มเราหรือแบรนด์ที่เราใช้น่ะไม่ได้นะครับแต่ท่านผู้ชมครับแต่ในบริบทที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้เนี่ยมันจะมีมิติที่ซับซ้อนมากกว่านั้นอยู่ครับมันคือการที่บล็อกเกอร์ท่านหนึ่งครับเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าผู้สนับสนุนแบรนด์เหล่านี้เนี่ยเขาก็มักจะมีความเชื่อมโยงกับการซื้อโทรศัพท์เข้ากับความรักชาติครับซึ่งไอแนวคิดนี้เนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับกระแสกั๋วเฉาในจีนพอดีเลยครับไอ้กั๋วเฉาเนี่ยก็คือกระแสที่คนหนุ่มสาวหันมานิยมหันมาภาคภูมิใจแล้วก็สนับสนุนสินค้าแบรนด์ในประเทศตัวเองซึ่งโดยปกติแล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องราวที่ดีนั่นแหละครับแต่พอถูกนำมาเชื่อมโยงในระดับที่บอกว่าถ้าคุณไม่ซื้อน่ะหรือคุณกล้าไปวิจารณ์น่ะนะคุณอาจจะถูกมองได้เลยครับว่าคุณน่ะไม่รักชาติหรือเป็นพวกซังชาติเลยครับแหมอันนี้น่ะผมว่ามันเริ่มจะหนักข้อขึ้นไปอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมและมันก็มีหลักการที่แบบว่าน่าสนใจมากเลยครับพวกเขาก็จะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยมันมีปัญหาขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะไม่ใช่ความผิดของแบรนด์นะครับแต่มันจะกลายเป็นความผิดของผู้ใช้ที่ใช้ไม่เป็นเองหรือว่าไม่รักษาเองโอ้โหอันนี้เนี่ยมันเป็นการผลักภาระที่น่าคิดเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่ารับจบเองนั่นแหละครับพอมันมีกระแสการไม่วิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมครับมันก็มีประเด็นที่เรานั้นจะไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นก็คือเรื่องของการเซ็นเซอร์ครับมีการอ้างอิงจากบล็อกเกอร์นะครับว่า คนที่กล้าออกมาพูดถึงข้อบกพร่องของแบรนด์เหล่านี้เนี่ยนะครับอาจจะนำไปสู่การถูกรายงานถูกลบคลิปวิดีโอหรือหนักข้อถึงขั้นถูกแบนบัญชีได้เลยซึ่งมันก็มีกรณีศึกษาที่ชัดเจนนะครับเป็นกรณีของคุณหูเฉินฟางเขาเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในโลกอินเทอร์เน็ตของจีนครับแต่ปรากฏว่าเขาถูกทางการจีนสั่งแบนโทษฐานของเขาคืออะไรรู้ไหมครับนั่นก็คือการที่เขาได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบรนด์ในประเทศครับว่ามันด้อยคุณภาพแล้วก็ดันไปคาดการณ์ว่า iPhone เนี่ยนะมันจะมายึดครองตลาด high-end ทีนี้ครับมันก็มีนักวิจารณ์อีกท่านหนึ่งครับที่ชื่อคุณสู้คู่เขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์เหตุการณ์นี้นะครับเขาให้เหตุผลว่านโยบายการสนับสนุนแบรนด์ในประเทศที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ชาติของเขาครับท่านผู้ชมที่เรานั้นอาจจะเคยได้ยินชื่ออย่าง Made in China 2025 หรือนโยบายพึ่งพาตนเองในด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะหลังจากที่เขาโดนมาตรการคว่ำบาตรจากฝั่งตะวันตกรัฐบาลเขาเนี่ยก็เลยต้องผลักดันแบรนด์ในประเทศให้แข็งแกร่งที่สุดและพอคุณหูเฉินฟางครับออกมาพูดในทางตรงกันข้ามมันก็เลยอาจจะถูกมองว่าไปท้าทายนโยบายใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นเองครับโอ้โหท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าจากแค่เรื่องของโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวอาการ lag หรือว่าเส้นบนหน้าจอมันก็สามารถลากโยงไปไกลได้ถึงจิตวิทยาหมู่เรื่องกระแสชาตินิยมไปจนถึงนโยบายความมั่นคงระดับชาติได้เลยครับมันสะท้อนเห็นนะครับว่าโลกในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีเศรษฐกิจและการเมืองมันก็ผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้นจนแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้เลยทีเดียวครับและมันก็ทำให้ผมนั้นอดคิดย้อนกลับมามองที่บ้านเราที่ประเทศไทยไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมครับไอ้ปรากฏการณ์ที่บล็อกเกอร์ท่านนั้นต้องไปสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเองใน TikTok ก่อนนะครับถึงจะได้รับบริการที่ควรจะได้นี่นะครับท่านผู้ชมว่ามันคุ้นๆไหมครับบ้านเราเองครับเวลาเจอเข้ากับปัญหาเราก็ต้องพึ่งพาพลังโซเชียลหรือต้องรอให้เป็นดราม่าก่อนเรื่องถึงจะเดินผมว่าเราก็คุ้นเคยกับเรื่องทำนองนี้กันดีใช่ไหมครับหรือในอีกมุมหนึ่งเรื่องการยึดติดแบรนด์การแบ่งเผ่าพันธุ์การแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายแบ่งค่ายนะครับแม้ว่าบริบทเรื่องความรักชาติในบ้านของเรามันจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆแต่ไอความรู้สึกว่าของมันต้องมีหรือการที่เราให้คุณค่ากับโลโก้ที่แปะอยู่บนวัตถุบางครั้งครับอาจจะมากกว่าแค่ประโยชน์ที่เราได้รับจริงๆจากมันเสียอีกผมว่าอันนี้เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่รอบตัวเลยนะครับมันก็เลยน่าคิดต่อนะครับว่าความคุ้มค่าที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนกันครับมันอยู่ที่การที่เราต้องจ่ายเงินแพงที่สุดเพื่อเทคโนโลยีล่าสุดที่อาจจะยัง lag อย่างนั้นหรือเปล่าครับหรือมันอยู่ที่การที่เราครับต้องคอยปกป้องแบรนด์ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเราจนเราไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับว่ามันมีปัญหาบางทีนะครับท่านผู้ชมความพอดีเนี่ยมันอาจจะเป็นคำตอบที่เรียบง่ายที่สุดครับแต่เรากลับมองข้ามมันไปครับเทคโนโลยีไม่ว่ามันจะ high-end แค่ไหนก็ตามครับหรือว่าถูกผลักดันด้วยวาระแห่งชาติที่ยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่เครื่องมือครับเครื่องมือที่จะช่วยให้ชีวิตในปัจจุบันขณะของเรามันง่ายขึ้นมันสะดวกขึ้นหรือมันมีความสุขมากขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เครื่องมือชิ้นนั้นเนี่ยมันกลับมาสร้างความทุกข์ให้กับเราสร้างความกังวลว่ามันจะช้าไหม กังวลว่าศูนย์บริการเนี่ยจะซ่อมให้หรือเปล่า หรือถึงขั้นมาบีบคั้นเสรีภาพในการคิดหรือพูดของเราอ่ะ ผมว่ามันก็อาจจะถึงเวลาที่เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองช้าๆชัดๆแล้วนะครับ ว่าตกลงเราใช้มันหรือว่าเราอ่ะกำลังถูกมันใช้กันแน่นะ สุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมครับจะเลือกใช้เทคโนโลยีอะไร หรือแบรนด์ไหนก็ตามครับ ผมขอให้ท่านผู้ชมครับได้พบกับความพอดีที่ลงตัวที่สร้างความสุขที่แท้จริงให้กับชีวิตของท่านผู้ชมนะครับ คิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นก็ขอให้สมปรารถนาครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ